สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทดลองย้ายหมุดของ Google Map จากหมุดนี้นะครับ ให้มาอยู่ที่นี่ คราวนี้จริงๆวิธีการนะมันไม่ยากนะครับ มันมีหลายวิธี วิธีแรกเนี่ยเราอาจจะเคลม business นี้ไปก่อนนะครับ พอเคลมได้เราก็เปลี่ยนสถานที่ได้ นะครับ แต่ข้อแม้ก็คือ ที่อยู่เนี่ยครับ มันจำเป็นที่จะต้องมีคนรับจดหมายที่อยู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องย้ายไปก่อนนะครับ ย้ายไปที่นี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มย้ายกัน วิธีย้ายโดยที่ไม่เคลมนะครับ ก็จะเข้าไปตรงนี้ครับ กด suggest and edit นะครับ หรือภาษาไทยก็คือแนะนำให้แก้ไขนะครับ เลือกอันที่ 2 นะครับ close or remove นะครับ ก็คือ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสถานที่นะครับ เราก็ ลองดูนะครับ เราก็กด move to a new location นะครับ แล้วก็กดเลยนะครับ edit location แล้วก็จะย้ายนะ เอาเป๊ะเลยนะครับ เราก็กด done นะครับ อันนี้ที่อยู่มันจะเปลี่ยนเป็น 460 ซอยจรัญสนิทวงศ์ 66 อันนี้เป็น 458 นะครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวลองกดไปใหม่ เอาตรงนี้ก็ได้ชึบเลื่อนไปอีกหน่อยหนึ่ง ได้ไหม458 แล้วนะครับ เราก็ทำการ submit นะครับ แล้วเรากดดัน แต่ไม่แน่นะครับ มันยังไม่ย้ายทันทีนะครับ ตรงนี้ เราก็ต้องรออีเมลยืนยันก่อนนะครับ แต่คาดว่ายังไม่ย้ายนะครับ อาจจะต้องใช้ วิธีแรกก็คือ เคลมหมุดนี้นะครับ เคลมหมุดนี้ให้ได้ก่อน นะ ยังไม่มีนะครับ เอามาแล้ว Google Map Public เอ้า ย้ายได้แล้ว นี่ย้ายได้แล้วนะครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวลองกดไปดู โอ้โห คราวนี้พอเราย้ายได้แล้ว อาจจะ ถ้าอยากจะให้ ตัวนี้นะครับ เป็นธุรกิจของเรา เดี๋ยวเราจะกดเคลม Business นะครับ แต่เดี๋ยวจะยืนยันที่อยู่กับเจ้าของอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะเคลม สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ